จุดเริ่มต้นของไอเดียเนี่ยจะได้ขณะที่ผมเดินทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางมันเป็นช่วงที่ดีมากกับการคิดงาน ถ้าตั้งใจทำอะไรมันทำได้
ฮะ
ถึงแม้คุณจะไม่เคยรู้อะไรมาก่อน
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับไทยเท่รายการที่นำเสนอคนไทยที่ทำอะไรเท่ๆนะครับแขกรับเชิญไทยเท่สัปดาห์นี้เป็นสถาปนิกชื่อดัง ซึ่งผลงานการออกแบบสถาปัตย์ของเขาถูกตีพิมพ์เผยแพร่ในสื่อระดับโลกนับไม่ถ้วน นอกจากนี้ยังสามารถคว้ารางวัลมาแล้วมากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไทยเท่สัปดาห์นี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับชีวิตและความคิดของเขากันครับอมตะหลูไพบูลย์แห่ง Department of Architecture สวัสดีครับคุณวี
ครับสวัสดีครับผม
สบายดีนะครับ
ก็สบายดีครับพี่
background ของคุณบีเนี่ย
ครับ
ตรงพุ่งมาทางสถาปัตย์ตลอดเลยตั้งแต่ปริญญาตรีที่สถาปัตย์จุฬา
ครับ
แล้วก็ไปต่อที่อเมริกาปริญญาโท2ใบ
ที่ ใช่ ครับผม
แสดงว่าทิศทางชีวิตนี่ชัดเจนตั้งแต่เด็กๆอย่างนั้นไหมฮะ
อ๋อ ไม่ใช่เลยครับตอนเด็กๆเนี่ยจริงๆแล้วรู้มาตั้งแต่เล็กๆเลยว่าชอบวาดรูป
ฮะ
ชอบวาดรูปแต่ตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการสร้างบ้านมันมีอยู่
อืม
สมัยผมเด็กๆซึ่งมันนานมากแล้วเนี่ย <laughs> สมัยนานมากแล้วเนี่ย คุณพ่อผมเนี่ยเป็นวิศวกรแล้วก็มีบริษัทวิศวกรและสถาปนิกชื่อเมตริกผมก็รู้สึกอยู่ลึกๆว่าผมน่าจะเป็นวิศวกรสมัยนู้นน่ะ เด็กเรียนเก่งจะเข้าวิศวะหรือหมอกัน ก็เลยรู้สึกมาตลอดว่าต้องเข้าวิศวะ
ครับ
แล้วก็เลยไปเข้าวิศวะจุฬา
อืม
มาปีหนึ่งแต่พอเรียนแล้วก็รู้เลยว่าไม่ใช่เราเลย
อืม
ก็เลยเอ็นใหม่เข้าสถาปนิก เสียเวลาไปปีนึงแต่ว่ารู้สึกว่าก็ไม่ใช่จะเสียอะไรก็ต่อให้เสียอีก3ปี4ปี5ปีก็จะเอ็นใหม่ครับผม
ฮะ อืม
ครับ
แล้วพอไปเรียนก็เจอสายที่ใช่
โอ้ โหแบบว่ามันตรงเลย
นะฮะ ครับ
มันตรงเลยสิ่งที่ตรงคือว่าสถาปัตยกรรมหรือสถาปนิกเนี่ยเป็นจุด balance ของศาสตร์ และศิลป์ฮะซึ่งมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
ฮะ
เพราะว่าตัวเองเนี่ยถ้าเกิดจะให้เป็น ศิลปินแท้ๆเลยคงไม่เหมาะเหมือนกันนะครับ
พอจบตรีจุฬาแล้วตัดสินใจไปเรียนที่
ครับ ไปเรียนที่ University of Washington
University of Washington ทำไมเลือกที่นั่นฮะ
ครับ ตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า อยากทำอะไรเร็วๆ ก็รีบทำ portfolio ทันที รีบส่งทันที
ครับ
ตอนนั้นมีความรู้สึกว่าอยากจะรีบไปรีบๆกลับ แล้วพอดูว่าจะไปที่ไหนเนี่ยก็ไป research ว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่artsy มาก
อืม
ซีแอตเทิลมีโรงหนังเก๋ๆเต็มไปหมดเลย part หลัก part ใหญ่ๆของชีวิตผม part หนึ่งคือการเป็นคนรักหนัง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลต่อการตัดสินใจเด็กๆของผม
ฮะ
พอเรียนจบก็สักประมาณ2 ปี
ฮะ
ก็รู้สึกว่ายังไม่อยากจะรีบกลับครับก็เลย มีอาจารย์ที่นั่นซึ่งเป็น thesis เป็น advisor ให้ผมเนี่ยก็เคยเรียนที่ฮาร์วาร์ดเขาก็บอกว่าเฮ้ย you เข้าฮาร์วาร์ดดูสิเขา recommend เอง
ที่ฮาร์วาร์ดนี่น่าสนใจมากคุณบีตัดสินใจ
ครับ
เรียนทางด้าน
Urbanization in Developing Countries
การ
การพัฒนาเมือง
พัฒนาเมืองในประเทศที่กำลังพัฒนา
ในประเทศโลกที่ 3 ใช่แล้ว
อ่าฮะ
ใช่แล้ว
ทำไมถึงเลือกสาขานี้
เป็นคอร์สที่เปิดกว้างให้ผมเลือกเรียนวิชาที่นอกเหนือจากดีไซน์ได้ตามต้องการ
อือฮึ
ครับอยากรู้เรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องดีไซน์แท้ๆแต่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพให้ครอบคลุมให้ครบ
ครับ อือฮึ
ตัวโปรแกรมนี้นะเปิดโอกาสให้ผมสามารถ take วิชาเลือก
ฮะ
จาก school ไหนจากโรงเรียนไหนก็ได้ใน Harvard และ MIT มันยากมาก
ครับ
โหดมากที่สุดในชีวิต
อือฮึ
ของการเรียน ผมไปเรียน Finance ของปริญญาโท แต่ว่ามันมีเด็กที่จบปริญญาตรีที่เรียน Finance มา เพราะฉะนั้น background เขาเยอะกว่าเยอะ
อ่า ฮะฮะอะไรคือสิ่งที่ได้มากที่สุดจากฮาร์วาร์ด
ผมว่านะ ความมั่นใจว่า ถ้าตั้งใจทำอะไรมันทำได้
ฮะ
ถึงแม้คุณจะไม่เคยรู้อะไรมาก่อน
ครับ
แล้วผมว่านี่เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เวลาเรารับโปรเจกต์ในการออกแบบสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เราไม่เคยทำมาก่อนไม่กลัวเลยไอ้ความรู้สึกว่า ไม่กลัว challenge เนี่ยผมว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ผมได้มาจาก 1 ปีกว่าๆที่ฮาร์วาร์ดครับผม
ครับผมเรียนจบกลับมาทำงานเลยนะฮะ
ครับผม ใช่ครับ ก็กลับมาทำบริษัทชื่อ Metric เป็นบริษัทวิศวกรและสถาปนิก ก็เข้าไปเรียนเข้าไปทำงานเนี่ยอยู่ประมาณ 8 ปี แล้วก็ตัดสินใจออกมาตั้ง Department of Architecture กับ
ครับ
partner คือคุณทวิตีวชรภัยเทพาคำ
ก่อนที่จะมาตั้งบริษัทจริงๆตี้กับพี่บีเนี่ยได้ร่วมงานกันมาในบริษัทก่อนหน้านี้แล้วก็เราก็รู้สึกว่าทำงานด้วยกันได้ดีอยากที่จะมาทำงานที่เราใช้ความคิดของเราทั้งสองคนได้เต็มที่แล้วก็อยากที่จะเหมือนกับ push boundary ของการออกแบบสถาปัตยกรรม
งานในยุคแรกของคุณบีนี่เป็นยังไงฮะ
ครับ งานที่เมตริกงานที่เมตริกที่เป็นงานโรงงานอุตสาหกรรมงาน 80-90% ของเมตริกเนี่ยอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆครับ
ครับผม ถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นงานที่
ครับ
เน้นทางด้านวิศวกรรม
ถูกฮะ
แต่ว่าในด้าน Architect
จะเป็น support
เป็น support
เป็น support แต่โชคดีที่ว่า 2-3 ปีสุดท้ายตอนที่ทำงานเมตริกเนี่ยผมได้มีโอกาสที่ดีมากๆที่ทางคุณทศจทิวัฒน์ เปิดโอกาสให้ทีมเล็กๆของเรากลุ่มเรามีแค่คนอายุต่ำกว่า30เนี่ยแต่คุณทศเนี่ย เชื่อมั่นพอที่จะให้เราทำงานโครงการขนาดใหญ่คือ Six Senses Hideaway ที่สมุยมันยากเย็นแสนเข็ญไม่น้อยไปกว่าช่วงเวลา1ปีที่ฮาร์วาร์ดเลย
ครับ ครับผม
เพราะว่าทุกคนไม่เคยมีใครทำการออกแบบตัวรีสอร์ทมาก่อนเลย hotel operator ก็ใหม่เป็นคนต่างประเทศ
ครับ
site ก็ยากคือ site เป็น slope แบบชันมาก
อืม
เราก็มีความตั้งใจว่าเราจะต้องทำให้ทุกวิลล่าเนี่ยเห็นวิวทะเลให้ได้
อืม
การที่ทำให้ วิลล่าถึง60กว่าวิลล่าเห็นวิวทะเลได้หมดเป็นสิ่งที่ยากมาก
โอ้โหแค่คิดก็แทบจะเป็นไปไม่
เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะซ้อนกันแล้วบังกัน
ครับ
ต้องไป ลงที่ตรงนั้นเอาเชือกฟางขึงตั้งแพลตฟอร์มขึ้นมาขึ้นไปลองนั่งดูซิว่าเฮ้ยคนคนนั้นมันไม่บังเรานะอย่างนี้อย่างนี้ครับ
เคยถามคุณทศไหมฮะว่าทำไมถึงไว้วางใจให้เด็กหนุ่มสาว3-4คนนี้มาทำ
อุ้ย ผมถาม
ฮะ
ตอนโครงการจบแล้วตอนโครงการจบเนี่ย แล้วก็ไปกินข้าวกันในหนึ่งในร้านอาหารนั้นก็เลยถามพี่แบบโอ้พี่กล้ามากเลยพี่ลงทุนแบบ500 ล้านกับ site สวยๆอีกราคาอีกไม่รู้เท่าไหร่ กับทีมงานที่ไม่เคยทำเลยทำไมพี่ถึงแบบยอม
นั่นสิ
แกบอกว่าแกเชื่อมั่นว่าคนตั้งใจเรียนคนเรียนดีๆถ้าตั้งใจทำอะไรมันทำได้โอ้โหแบบซื้อใจเลยเพราะว่า ในทีมเราเนี่ยก็มีผมซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเรียนอะไรมานะครับน้องเรวดีก็จบโทจาก U of Michigan น้องทวิตีเนี่ยก็จบจากปรินสตันก็เหมือนกับแบบถ้าคนที่ดีๆพยายามทำอะไรมาตลอดชีวิต มีโอกาสดีๆคงไม่ปล่อยไปหรอก
มันต้องออกมาดี
ใช่
อ่าฮะ
ก็รู้สึกว่าแบบว่าพี่เขาให้ใจกับเราเราก็ให้สุดใจเลย
ครับผมอ่าฮะ
ครับผม แล้วก็อีกอันที่แบบว่าปลื้มใจมากที่สุดเลยอีกอันหนึ่งคือว่าสมาคมสถาปนิกสยามแห่งประเทศไทยเนี่ยให้ รางวัลสถาปัตยกรรมยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย
ฮะ
ให้กับ Six Senses Hideaway สมุยซึ่งเป็นงานรีสอร์ทงานแรกของทีม
ครับผม โครงการนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ตัดสินใจออกมาตั้งบริษัทของตัวเองไหมฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยผมกับตี้ก็มาคุยกันว่า เรามาตั้งบริษัทเล็กๆของเราดีกว่าจะได้มีอิสระในการรับงานไม่อย่างนั้นเนี่ยเราต้องรับงานเฉพาะงานใหญ่เท่านั้น
ครับ
จริงๆแล้วเราอยาก explore กับงานประเภทอื่นๆด้วย
ครับ
เราก็เลยมาตั้ง department เราตั้งใจตั้งแต่แรกนะครับว่าเราจะไม่มีลายเซ็น เราใช้ลายมือของเราในการทำโครงการชิ้นต่างๆออกมาให้เป็นโครงการนั้นที่ดีที่สุด
ผมสนใจเรื่องการตั้งชื่อบริษัทของคนนะครับทำไมตั้งชื่อบริษัทได้
ครับผมครับ พิลึก
สงบเสงี่ยมจังเลย
สมใช่แล้ว
Department of Architecture ส่วนหนึ่งของสถาปัตยกรรม
ไอ้คำนี้ตอนเราตั้งที่ผมตั้งกับทวิตีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเท่ดีนะแปลกๆดีเรารู้สึกว่าเราอยากให้น้องๆที่มาทำงานกับเราเนี่ย
ฮะ
รู้สึกถึงความสนุกความ challenge ความ exploring
ฮะ
การค้นคว้าทางด้านการออกแบบเนี่ย
ครับ
ว่า คุณมาทำงานจริงเนี่ยคุณมีสิ่งนั้นนะไม่น้อยกว่าสมัยคุณเรียนหนังสือเลย
ครับผม
การทำงานกับเราเนี่ยเรามีช่วง explore ไม่น้อยหรือ even มากกว่าสมัยที่คุณเรียนก็จะบอกว่า ทีมงานนี้ไม่ยึดติดกับบุคคล
ฮะ
เราไม่ได้ใช้ชื่อบุคคล
อืม
บริษัทนี้ไม่ใช่ชื่ออมตะทวิตีหรือทวิตีอมตะเพราะว่านั่นเป็นความตั้งใจตั้งแต่ต้น
อืม อืม ครับ
ว่าเราไม่ยึดติดกับความเป็นบุคคลเราเป็นหมู่คณะของเราสองคนซึ่งบังเอิญลีดน้องๆกลุ่มใหญ่ๆท่านเอง
อืม ปีแรกๆของการตั้งบริษัทเหนื่อยไหมครับ
ครับ เหนื่อย
เหนื่อย
แต่พูดจริงๆปีไหนก็เหนื่อยตอนนี้ก็เหนื่อย
ไม่ค่อยเหนื่อย
Department of Architecture ในช่วง 3-4 ปีแรกเนี่ยเล็กๆฮะแต่เป็นช่วงที่
อืม
มีความสุขมากฮะผมและน้องตี้เนี่ยได้ลงไปในงานออกแบบเนี่ยเข้าไปลึกเข้าไปเราใช้เวลาเยอะมากในชีวิตของเรากับช่วงออกแบบฮะพอมีคนเริ่มรู้จักเราก็มีงานที่เข้ามา
ฮะ
เรา ก็พยายามจะเลือกรับงานเฉพาะที่เราอยากจะรับ
ฮะ
แต่ไอความอยากจะรับเนี่ยบางทีมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
โอ้โห ไซส์ แปลกอย่างนี้อยู่ประเทศต่างๆอย่างนี้มันน่าลองไปหมดเลย
มันคือความท้าทาย
ถ้าใช่ท้าทาย
ใช่ไหมฮะ ครับ
เราก็เลยจำเป็นต้องขยายออฟฟิศทีนิดทีนิดทีนิดเผลอแป๊บเดียวจาก4คน7คน10 12คน15คนตอนนี้ประมาณ 25 คน
เต็มออฟฟิศเลยอ่าฮะ
ครับผม
ครับผมจะเรียกว่าเป็นบริษัทเล็กไม่ได้แล้วล่ะ
ก็คงขนาดกลางแต่ตั้งใจจะไม่ใหญ่กว่านี้ละเห็นชัดเลยครับช่วง
อ่าฮะ
2-3 ปีหลังนี้เปอร์เซ็นต์ ของชีวิตที่ลงไปในงานออกแบบมันน้อยลง
อืม
พอบริษัทใหญ่มันมีเนื้อหาอื่นๆอีกเยอะ
บริหารเยอะ
นั่นมางานบริหารงานพบลูกค้า marketing อะไรต่างๆซึ่งแล้วก็โดยเฉพาะ
ครับผม อ่าฮะ
ตอนนี้งานของเรากว่าครึ่งเป็นงานที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเดินทางบ่อย
ครับ
แล้วแก่แล้วอะเหนื่อย
<laughs> ยัง
<laughs> อยากจะเดินทางน้อยกว่านี้หน่อยไม่ไหวแล้วฮะ
งั้นเรามาไล่ดูผลงานของคุณบีกันเลยดีกว่านะฮะ
โอเคครับผม
อยากเล่าถึงอันไหนบ้างครับ
ก็ผมว่าจริงๆแล้วเราเตรียมมาหลายๆงานอาจจะพูดถึงงานแรกของความเป็น
ฮะฮะ
Department of Architecture นะครับ
ครับ
คือศาลาภูเก็ตนะครับศาลาภูเก็ตเนี่ยเป็นงานที่หาดไม้ขาวที่ภูเก็ตครับ
อือฮึ ฮะ
การออกแบบของเราคือว่า เราอยากจะหาบางสิ่งบางอย่างบาง angle ของความเป็นภูเก็ตที่ยังไม่เคยมีใครมา explore จริงๆจังนัก
อือฮึ
บริเวณเมืองเก่าของภูเก็ตเนี่ยมันเป็นบริเวณที่มีความคละกันของวัฒนธรรมที่หลากหลาย รูปนี้เป็นรูปที่ capture concept ของเราอย่างชัดเจนคือว่าเป็นรูปของงานแต่งงานแต่งงานของสาวจีนนะครับที่
ครับ อือฮึ อ๋อ กับ
กับหนุ่มไทยแต่หนุ่มไทยใส่ชุดฝรั่ง
อา ครับผม
สาวจีนนี้ใส่สรงของมาลายู
นี่คือการผสมผสานของวัฒนธรรม
ใช่เป็นการแต่งงานแท้ๆของวัฒนธรรม
ครับผมอะฮะ
ครับ ก็จากจุดนี้ทำให้เรา develop มาเป็นงานสถาปัตยกรรมมีกลิ่นที่ทำให้เราระลึกถึงความเป็นเมืองเก่าของภูเก็ต
อือฮึ
ครับผมได้รางวัลจากสมาคมสถาปนิกสยามเป็นครั้งที่ 2ครับผมใน2ปีถัดมาครับผม
ด้วย ออสการ์อีกแล้ว อะฮะ ครับผม
คนจะรู้จักเรากันจริงๆจังๆเนี่ยแล้วก็ให้เราเป็นที่รู้จักของต่างประเทศเนี่ยคือการตกแต่งภายในที่ฮิลตันพัทยา
ฮะ ฮิลตันพัทยาครับ
ครับสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราห้อยผ้าอยู่บนฝ้าเพดานฮะทั้งล็อบบี้และเลื้อยไปถึงบาร์พื้นที่ต่อกัน
อืม
500-600 ตารางเมตรเนี่ย
อือฮึ
เวลาเราไปที่ล็อบบี้ของฮิลตันเนี่ยเราจะไปทางลิฟต์เนี่ยอยู่ลึกมากๆเลยจากขอบอาคารเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเปิดลิฟต์มาเนี่ยคุณจะไม่เห็นทะเลเลยเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าต้องหาทางทำอะไรสักอย่างเพื่อดึงคนเดินไปให้ได้ 30-40 เมตรเพื่อไปเห็นทะเลให้ได้
ดูผลงานต่อไปฮะ
ครับผมก็งานนี้เป็นออฟฟิศของ software designer คนไทย
ฮะ
ชื่อบริษัทซัน
อือฮึ
นะครับตัวอาคารเนี่ยก็จะดูขรึมๆเท่ๆนะครับ
อือฮึ
มีระแนง
อืม
ของอาคารซึ่งมี
ภาษา
ภาษาของความเป็นดิจิตอลนิดๆ reflect ความเป็นดิจิตอลของ
ฮะ
owner
ฮะ
ครับแต่พอมาข้างในเนี่ยก็อยากจะให้เกิดเซอร์ไพรส์ เราใช้วัสดุซึ่งปกติคนจะไม่ค่อยมาใช้ในงานตกแต่งภายในนักนะครับ
อืม
นี่คือแผ่น PVC
อ๋อเหรอฮะ
ที่เราเห็นตามพวกห้องเย็น
อะฮะ
ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆครับงานนี้นะก็ได้รางวัลจาก
ครับผม
Interior Design Magazine จากนิวยอร์ก
อือฮึ
แล้วก็ ได้สถาปัตยกรรมยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยจากสมาคมสถาปนิกสยามอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับผม
ครับ
การได้รางวัล ในการออกแบบสถาปัตย์รวมถึงการได้ลงตีพิมพ์ในหนังสือในอะไรต่างๆมันมีผลต่อธุรกิจของเราไหมฮะ
ครับ ครับ เอาต้องยอมรับว่ามีมากนะครับพอมีคนเริ่มรู้จักเราเนี่ยนั่นก็เป็นจุดหนึ่งแต่จุดที่ผมรู้สึกว่าสำคัญกว่าคือว่า
ฮะ
เมื่อเราคุยกับลูกค้าเนี่ยลูกค้าพอรู้ว่าเราได้รางวัลอะไรมาประมาณหนึ่ง
ฮะ อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ พุชคือผลักไอเดียได้ชัดเจนหรือแรงขึ้นแปลกขึ้น
ครับ
โดยที่ว่าเขาไม่คุ้นเคย
ครับผม
ครับ
ดูผลงานกันต่อครับ
ครับผม งานนี้เนี่ยเป็นการตกแต่งภายในสปา
โอ้โห
ที่ Central Embassy นะครับชื่อ
ฮะฮะ
DII
ครับ
โจทย์คือที่ดินเล็กที่เล็กมาก
อืม
แค่170ตารางเมตร170ตารางเมตรนี่ต้องมีห้องนวดถึง7ห้อง
อืม
ผมก็เลยพยายามจะทำให้คนเมื่อเข้าไปเนี่ยไม่รู้สึกถึงขอบเขตของพื้นที่เรามีตัว feature แนวตั้งซึ่งเป็นอะคริลิกที่บิดเป็นเกลียวคล้ายๆกับเป็นเกลียวของ DNA เราจะเห็นลักษณะของตัว DNA twist เนี่ย มันสูงมากมันสะท้อนลงพื้นและสะท้อนบนฝ้าเพดาน
อืม ครับ
และก็เมื่อเข้าไปข้างในเนี่ยจะพิเศษมาก corridor
โอ้โห อ่า
นี้เนี่ยจริงๆแล้วเล็กแค่เมตร20คูณ10 เมตรเล็กนิดเดียวแต่ว่าเราเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ให้รู้สึกว่าผนังอยู่ไหนพื้นอยู่ไหนเพดานอยู่ไหนเลย
ฮะ ครับ ครับ
ครับแล้วก็ไม่ให้คนรู้สึกถึงขอบเขตของพื้นที่หรือโดยการห้อยคริสตัลหลายๆพันจุดเนี่ยครับ
ครับ
ทำให้คนเวลาเข้าไปเนี่ย ไม่สนใจว่าฝ้าเพดานจริงๆอยู่ตรงไหนแต่ไปสนใจตัวคริสตัลแทน
เหมือนหลุดเข้าไปในจักรวาล
โอ้โหขอบคุณมากเลยที่บอกแต่ละคนเนี่ยที่เข้าไปใน space เนี่ยก็จะมีความรู้สึกที่แตกต่างกัน
ฮะ
บางคนจะบอกว่าเหมือนอยู่ใต้ทะเลลึก
เหมือนอควาเรียมอืม
เป็นไปได้
แต่ทุกคนรู้สึก
รู้สึกว่ามัน surreal มันไม่ใช่สภาพจริงความตั้งใจหลักคือว่าการทำลายขอบเขตของ
ฮะ
space ให้หายไปทั้งหมดครับ
ครับ ครับผมพูดถึงงานโรงเรียนนิดเดียวฮะมีอยู่ในนี้ไหม
ครับ เดี๋ยวอันนี้ให้น้องตี้คุยดีกว่าเพราะว่าน้องตี้ทำเลยเป็นงานโรงเรียน
เดี๋ยวให้น้องตี้คุย ครับผม ฮะ
ที่ทำให้ที่เชียงรายครับผม
ครับผม
คือเนื่องจากว่าโรงเรียนอย่างที่ของที่เราทำก็คือโรงเรียนโป่งแพร่วิทยา อาคารเรียนนี่คือต้องทุบทิ้งมันใช้ไม่ได้แล้ว ความท้าทายอีกอย่างหนึ่งของโครงการนี้ ก็คืออาคารที่เราจะออกแบบมาใหม่เนี่ยมันจะต้องรองรับแผ่นดินไหวที่อาจจะเกิดขึ้นในครั้งต่อๆไปได้ ก็เป็นเรื่องที่ เราต้องศึกษาว่าต้องทำยังไง เพราะว่าปกติเมืองไทยเราก็จะไม่ค่อยคุ้นกับอาคารที่ต้อง รับแรงแผ่นดินไหว
ถ้าอาจจะเป็นคำถามที่ยากนิดหนึ่งก็คือ
ครับ
ถ้าถามคุณบีเองว่าอะไรคือลายเซ็นของอมตะหลูไพบูลย์
ครับ อ๋อโอเค
ในชิ้นงาน
เราตั้งใจตั้งแต่แรกนะครับว่าเราจะไม่มีลายเซ็น
ไม่มีลายเซ็น
เราตั้งใจด้วยฮะว่าจะไม่มีเรารู้สึกว่าการออกแบบของเราอาจจะเหมือนลายมือ
ฮะ
เราใช้ลายมือของเราในการทำโครงการชิ้นต่างๆออกมาให้เป็นโครงการนั้นที่ดีที่สุด
ครับ
ใครเข้าไปอ่าน หรือใครเข้าไปในสถาปัตยกรรมที่เราทำแล้วบังเอิญจำลายมือเราได้
ฮะ
ก็ดี
ครับ
แต่ไม่จำไม่ได้เราไม่รู้สึกผิดเลย
คุณบีหาแรงบันดาลใจจากอะไรบ้าง
ครับ inspiration เนี่ยจะมาจาก การท่องเที่ยว
ฮะ
แล้วก็ ฟังดูคลีเช่สุดสุดชีวิตเลยคือการดูหนังฟังเพลงและเข้า museum ผมค่อนข้างชอบเที่ยวแล้วก็จุดเริ่มต้นของไอเดียเนี่ยจะได้ขณะที่ผมเดินทางครับโอ้บ่อยบ่อยบ่อยมากเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทาง มันเป็นช่วงที่ดีมากกับการคิดงานครับ
ผมเคยได้ยินคุณบีพูดถึงมิติในการออกแบบสถาปัตย์ว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่การออกแบบอาคารสถานที่เท่านั้นใช่ไหม
ครับ อ๋อ ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราออกแบบชีวิตเราออกแบบชีวิตของคนที่อยู่ในนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นถ้ามันเป็นบ้านก็คือคนที่อยู่อาศัยหรือเป็นโรงพยาบาลคือคนที่เข้าไปมีความทุกข์ เราต้องพยายามทำให้เขาคลายทุกข์ขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเราจริงๆเราออกแบบชีวิตเราออกแบบประสบการณ์ แต่ในงานลักษณะอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นในแง่นั้นก็ได้
ผมว่าสำหรับคนทั่วไปสถาปนิกเป็นอาชีพที่มีสีสันมากเลย อะไรคือความสุขและความทุกข์ของคนเป็นสถาปนิก
ฮะ สุขที่สุดนะคือสุขเมื่อดูมันเสร็จแต่ในกระบวนการน่ะผมสุขบ่อยมาก <laughs> ผม สุขทุกขั้น เพราะว่าอาชีพนี้จริงๆสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันเต็มไปด้วย process ของความสุข พอเราไปดู site โห site สวยมากเลยโห site ดีมากเลยหรือไปดู site ในที่ที่แปลก ผมไม่เคยไป Middle East ก็ไปจอร์แดนไปเพตราไปต่างๆไปเข้าทะเลทราย แล้วเราพอเราเอากลับมาได้ inspire นั้นมาแล้วมาเริ่มออกแบบแล้วเราเอาไป present ให้ลูกค้าฟังลูกค้าชอบ
ก็สุขอีก
happy สุขมากแล้วก็ ทำแบบ develop แบบเริ่มก่อสร้างค่อยๆดูมันขึ้นมาจากฐานรากขึ้นมาขึ้นมาจนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาชีพนี้เต็มไปด้วยความสุข
ครับ
แต่ทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความ ปัญหา
ฮะ
ผมไม่ขอเรียกว่าความทุกข์เพราะว่าเรียกความทุกข์มันเหมือนแบบคุณ obsess กับมันว่ามันไม่ดีมันทุกข์
อืม
ชีวิตนี้มีปัญหาหมดแหละ ทุกอาชีพก็มีปัญหาผมไม่เชื่อว่าอาชีพไหนไม่มีปัญหาครับผม
ฮะ อืม มันคล้ายกับว่างานสถาปนิกมันสอนชีวิตเราไปด้วยในตัวอย่างนั้นไหมฮะ
ก็มัน จะเรียกอย่างนั้นก็อาจจะใช่ผมค่อนข้างมองโลกในแง่บวก
ครับ
มองชีวิตในแง่บวก มองการออกแบบในแง่บวกเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ลบต่างๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่แค่ก้าวข้ามชีวิตกับสถาปัตยกรรมการออกแบบสถาปัตยกรรมก็เหมือนกันแค่นี้เองครับผม
ได้รับชมรายการไทยเท่สัปดาห์นี้แล้ว ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้รับข้อคิดและก็แรงบันดาลใจดีๆจากแขกรับเชิญของเรานะครับ แล้วกลับมาพบกับไทยเท่รายการที่นำเสนอคนไทยที่ทำอะไรเท่ๆได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
ชิงร้อยชิงล้านพร้อมแล้วที่ช่อง1 Workpoint กับชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวว้าว ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงครึ่ง ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงครึ่งทางช่อง1 Workpoint เท่านั้น เริ่ม 5 กรกฎาคมนี้
สวัสดีครับ แฟน ๆ ชาว Workpoint ทุกคนครับ ตอนนี้ Workpoint ของเรามีรายการย้อนหลังใน YouTube แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าไปกดติดตามที่ปุ่มนี้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดรายการดีของเรานะครับ อ้าว แล้วเจอกันครับ